ค่อนข้างชัดเจนนะ
อันนี้ชัดเจนมาก
มันไม่ใช่โชคลาภแบบจากการเสี่ยงการรอแต่มันเป็นโชคลาภที่มาจากความเหนื่อย
ใช่ ใช่ ถูก
การลุย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์
อาจารย์หมื่นครับ
อาจารย์ศรีค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะในเดือนกันยายนนะคะท่านสามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งลัคนาและก็ราศีพิจิกเลยค่ะ
ชาวราศีพิจิกคือท่านที่เกิดในวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ หรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วลัคนาของท่านสถิตในราศีพิจิกท่านคือชาวลัคนาราศีพิจิกครับแคปชั่นของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกันยายนนี้นะครับเดือน 9 ได้น้อยแต่ได้แน่
เดือน 9 ได้น้อยแต่ได้แน่ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้นะคะคุณจะได้รับอานิสงส์นะคะเรื่องแรกของคุณเลยก็เรื่องเกี่ยวกับคู่ครองนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
เพราะว่าในเดือนนี้ช่วงจังหวะนี้นะคู่ครองของคุณจะมีโอกาสโดดเด่นนะอย่างน้อยๆนะเขามีชื่อเสียงนะคะเขานำพาความสำเร็จมาให้เรายกตัวอย่างเช่นนะคู่ของคุณนะคะเป็นคนที่มีหน้ามีตาหรือมี power นะในสังคมในงานในอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วคุณก็ด้วยความที่เป็นคู่กันติดสอยห้อยตามไปในงานนู่นนี่นั่นคุณสามารถนะจะได้
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
connection นะจะได้ power จะได้ผลงานหรือจะได้หน้าได้ตาแล้วสามารถต่อยอดในเรื่องต่างๆทำให้คุณประสบผลสำเร็จได้นะคะซึ่งข้อนี้เป็นข้อดีนะต้องยกผลประโยชน์ให้ว่าคุณมีคู่ที่ดีสามารถคู่ของคุณในช่วงจังหวะนี้สามารถทำให้คุณประสบผลสำเร็จในเรื่องที่คุณหวังได้นะคะอันนี้เรื่องแรกนะคะเรื่องที่สองนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้เรื่องการงานนะ
ครับ อืมครับ อืม
ถือว่าการงานนะชาวลัคนาราศีพิจิกก็ดีไม่แพ้กันเพราะอะไรเพราะชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างที่บอกช่วงนี้นะการงานของคุณนะมีความมั่นคงนะคะมีความเขาเรียกว่าทำอะไรที่แบบว่าอิงคู่แล้วจะประสบผลสำเร็จรวมทั้งคู่ของคุณเนี่ยทำให้คุณสามารถมีความมั่นคงได้สามารถไปต่อยอดได้สามารถเขาเรียกว่า
ครับ อืม
ทุกๆเรื่องเลยนะคะก็คืองานเนี่ยสัมพันธ์กับคู่ด้วยอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ไปเพราะงั้นหนึ่งนะคะนอกจากเรื่องงานของคุณที่จะเฮงแล้วในสัมพันธ์กับคู่แล้วในงานส่วนตัวของคุณก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณทำงานประเภทที่หนึ่งนะคะงานที่ข้องเกี่ยวกับการเจรจานะคะการติดต่อสื่อสารนะคะหรืองานที่ข้องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะบ้านรถที่ดินการวางแผนนะคะหรืองานที่ข้องเกี่ยวกับครอบครัวในช่วงจังหวะนี้ถือว่าโดดเด่นนะคะในแทบจะทุกเรื่อง
อืมครับ อืม ครับ
หรือนะคะถ้าคุณวางแผนอย่างเช่นวางแผนกับครอบครัวอยากจะเริ่มทำนู่นนี่นั่นนะคะหรืออสังหาริมทรัพย์นะอยากจะเริ่มทำ
ครับ
ช่วงจังหวะนี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะการวางแผนแล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆลุยไปนะ
อืมครับ ครับ
ถือว่าเป็นช่วงที่โดดเด่นในเรื่องงานเช่นเดียวกันในทุกเรื่องนะคะเพราะงั้นนี่คือเรื่องที่2นะคะอย่างที่บอกนะงานใหญ่งานเล็กงานกระจิกกระจอกอะไรคุณสามารถลุยได้หมดในช่วงจังหวะนี้พิจิกถือว่าเป็นช่วงโอเพนนะคะของเรื่องงานแล้วก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จด้วย
ครับ ครับ
เรื่องที่3ก็คือนะคะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันเพราะว่าชาวพิจิกช่วงนี้นะผู้หลักผู้ใหญ่นะเขาจะเห็นผลงานของเราหรือจะเห็นมุมมองว่าเฮ้ยคุณทำอันนี้โอเคนะคุณจับตรงนี้โอเคนะ
อืมครับ อืม ครับ
คนที่ทำงานประจำเนี่ยช่วงนี้ออร่าจะมาผู้ใหญ่ก็จะมองนะ
อืม ครับ
อันนี้มันทำได้นะจากเมื่อก่อนที่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของคุณนะโอเคก็จะให้คุณหรือนะท่านที่ทำงานประจำแล้วช่วงจังหวะนี้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะเพราะงั้นชาวลัคนาราศีพิจิกที่รอคอยตำแหน่งช่วงจังหวะนี้ถือเป็นช่วงที่ดี
ครับ
ที่คุณมีโอกาสนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ลุยให้เต็มที่ทำตัวให้ดีทำงานผลงานให้ดีคุณมีโอกาสได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะแน่นอนในช่วงจังหวะนี้นะคะเดือนกันยานะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสมีโชคลาภนะคะแล้วโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้มารอบเดียวนะมาแล้วมาอีกเพราะฉะนั้นหนึ่ง สมมติถ้าคุณไปคอยแค่วันที่กลางเดือนกับปลายเดือนนะอาจารย์จำเริญมันจะไม่ใช่นะแต่สมมติเป็นโชคลาภที่คุณลุยด้วยตัวเองคุณอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องหาเรื่องทำอะไรที่มันทุกวันทุกวันทุกวันแล้วได้ทุกวันเนี่ย
อืมใช่ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ
อันนี้ชัดเจนมาก
มันไม่ใช่โชคลาภแบบจากการเสี่ยงการรอแต่มันเป็นโชคลาภที่มาจากความเหนื่อย
ใช่ ใช่ ถูก
การลุย
ใช่นะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกนะถ้างานของคุณที่แบบเป็นงานที่ประเภทที่แบบว่า
ครับ
ผลประโยชน์นะหรือโชคลาภหรือปันผลนะอย่างเช่นเป็นตัวกลางเป็นนายหน้าแล้วคุณจะได้มากจะได้อะไรเงี้ยหรืองานที่ต้องทำทุกวันทุกวันทุกวันซ้ำไปแล้ว
อืม ครับ ครับ
สมมติงานขายเอาก็ได้งานขายก็ทำทุกวันแล้วเดี๋ยวโบนัสตัดยอดแล้วจะได้เท่านี้เท่านี้อันเนี้ยคุณลุยได้เลยนะคะเพราะคุณมีผลประโยชน์แบบ ทั้งเดือนอะถ้ามองจริงก็คือทั้งเดือนนะโชคลาภโชคลาภโชคลาภเพราะว่าเก็บเกี่ยวได้แบบยาวๆยาวๆเลยนะคะนี่คือความข้อดีของชาวลัคนาราศีพิจิก
ครับ ครับ ครับ
แล้วอาจารย์ศรีจะบอกอีกข้อหนึ่งชาวลัคนาราศีพิจิกถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาส ไปต่างถิ่นต่างแดนกับคนในครอบครัวนะคะแล้วแบบไปหยิบติดไม้ติดมือสมมติพื้นเดิมมีโชคนะคะ
อืม อันนี้โชคชัดเจน
คุณมีโอกาสโชคมีโชคแบบใหญ่ๆเลยนะคะหลักแบบเป็นแสนเป็นล้านได้เลยเพราะฉะนั้นขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะถ้าเกิดช่วงจังหวะนี้นะไปทำบุญเอ่ยไปกับครอบครัวเอ่ยไปกับแฟนเอ่ยอย่าลืมนะหยิบติดไม้ติดมือมาคุณมีโอกาสมีโชคลาภใหญ่ค่ะ
ครับ ครับ
นะคะอ่ะเรื่องดีๆนะคะเดี๋ยวทีนี้มาฟังบ้างว่ามีข้อที่ควรจะต้องระมัดระวังนะคะเรื่องอะไรบ้าง
อืม อืม ครับ ในดีมีเสียในเสียมีดีนะครับอย่างแรกที่ชาวราศีพิจิกควรระมัดระวังก็คือเรื่องของการได้รับการสนับสนุน
ค่ะ อืม
นะครับ ชาวราศีพิจิกในเดือนกันยายนเนี่ยมันโดดเด่นมากมันได้รับการสนับสนุนค่อนข้างชัดเจน
อืม
แต่อย่างแรกนะครับที่ต้องระมัดระวังก็คือ การข้ามห้วยการข้ามหัว
อืม
เรื่องพวกนี้ระมัดระวังมากชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนจะผลักดันรวมถึงการที่เราจะถูก นำไปหรือว่าชักจูงไปแทรก ในหน้าที่การงานหรือผลประโยชน์ของคนอื่น โดยเฉพาะคนที่มีผลประโยชน์หรือว่าอาวุโสมากกว่าเรานะครับชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่จะ
อืม อืม อืม
มีปัญหากับเรื่องพวกนี้มากการไม่ได้รับความร่วมมือในงานที่เราเข้าไปทำใหม่ๆต้องเน้นว่างานที่เราเข้าไปรับผิดชอบใหม่ๆ
คนใหม่
นะครับใช่เรากลายเป็นเด็กใหม่ที่นั่นแต่ไปแบบ
อืม
powerful ไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
คือกลายเป็นว่าเราไม่ได้รับความร่วมมือและไม่พอจะถูกตัดแข้งขัดขานู่นนี่นั่นทำให้เรามีปัญหาได้ในภายหลัง
อืม
เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิก ไปที่ไหนก็ตาม สิ่งที่ควรทำในเดือนกันยายนสิ่งแรกเลยผูกมิตรก่อน
อืม
นะครับผูกมิตรก่อนอ๋อเจ้าที่เหรอ สืบก่อนว่าเขาชอบอะไรเส้นไว้ก่อน <laughs> นะครับหาพรรคพวกก่อนหามิตรก่อนแล้วทุกอย่างมันจะเข้าเกณฑ์อย่างที่อาจารย์ศรีว่าแบบเป๊ะๆนะครับ
อืม
ต่อมาก็คือการเงิน ชาวราศีพิจิกเดือนกันยายนเนี่ยมีเกณฑ์การ ปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงในแง่ของการเงินหรือว่าผลประโยชน์ค่อนข้างสูงมาก
อืม
นะครับถ้าเราทำใจได้ว่า สิ่งนี้เราจะต้องยอมสละเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งนี้เราไม่จับปลาสองมือเหยียบเรือสองแคม ตราบใดที่เรากล้าตัดสินใจว่าปล่อยอย่างนี้เพื่อมาทำอย่างนี้ ทิ้งอันนี้ก่อนวางไว้ก่อนเพื่อมาลุยตรงนี้ให้เต็มที่ก่อน
อืม
เราจะไม่เสียหายแต่ถ้ารักพี่เสียดายน้องอันนี้เป็นเรื่องบอกได้เลยครับมีโอกาสที่ปลาจะหลุดทั้งสองมือ
ค่ะ อืม อืม
นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องงานการเจรจาการพูดคุยในเรื่องของงาน งานอะไรก็ตามที่ คุยครั้งเดียวแล้วประสบความสำเร็จเลย
อืม
บอกได้เลยครับ กลางเดือนไปแล้วมีความเสี่ยงแต่งานไหนที่มันต้องคุยแล้วคุยอีกดิวแล้วดิวอีกปากเปียกปากแฉะบอกได้เลยครับงานนั้นจะประสบความสำเร็จและกินระยะยาว
อืม
นะครับมันมี2ข้อนี้แหละแค่นี้2อย่างเนี่ยค่อนข้างชัดเจนอะไรที่มันสำเร็จง่ายๆดูแล้วมีทีท่าว่าสำเร็จง่ายๆดึงให้มันยากไว้หน่อยนึง
อืม
แล้วมันจะกลายเป็นเรื่องดีแต่อันไหนที่มันยากอยู่แล้วลุยให้เต็มที่เพราะยังไงมันก็ยากแต่มันสำเร็จ อีกอย่างหนึ่งก็คือความเชื่อชาวราศีพิจิกในเดือนนี้มันจะมีความเชื่อแปลกๆอะไรบางอย่างเข้ามา คนที่ไม่เคยมูก็อยากจะมูแบบสุดติ่งกระดิ่งแมว
อืม
คนที่มีความเชื่ออยู่ดีๆก็หักล้างไม่เชื่อเอาดื้อๆเลิกแล้วไม่เอาแล้วไม่สนใจแล้วเนี่ย
อืม
มันมีวิธีคิดแบบนี้เข้ามาโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ ความคิดแบบนี้มันจะทำให้เราเดินช้าลง
อืม
เราแค่รู้สึกว่าถ้าเราตัดวิธีคิดแบบนี้ไปเราจะเดินเร็วขึ้นแต่ไม่ใช่ครับมันจะทำให้เราช้าลงเพราะว่า ถ้ามองในมุมของความเชื่อหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราจะถูกลอยแพ
อืม
ถ้ามองในแง่ของวิทยาศาสตร์ วิธีคิดของเรามันเปลี่ยนแบบกลับลำ
อืม
มันจะทำให้เรา ทิ้งความเชื่อหรือว่าความมั่นใจบางอย่างไปโดยปริยายมันจะทำให้เราเกิดความเสียหายกับตัวตนเราเอง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิก ทำอะไรให้พอดีในเดือนกันยายนแล้วจะประสบความสำเร็จสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือสติ นะครับ
อืม
ชาวราศีพิจิกเดือนกันยายนเนี่ยจะค่อนข้างสุดโต่งนิดนึง นะครับใช่
balance แล้วกัน
balance นิดนึงแล้วจะประสบความสำเร็จไม่ยากนะครับสุดท้ายก็คือสุขภาพชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์การเจ็บป่วย ตั้งแต่สะโพกลงไปจนถึงข้อเท้าเลย
อืม
การออกกำลังกายการเดินการวิ่งนะครับอุบัติเหตุที่มาจากความซุ่มซ่ามโดยเฉพาะชาวราศีพิจิกที่เป็นผู้หญิงนะครับมีเกณฑ์การบาดเจ็บเล็กเจ็บน้อยเขียวช้ำมีดบาดเตะนู่นชนนี่อย่างเงี้ย มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ตลอดทั้งเดือน
อืม
นะครับแต่ว่าหลักๆใหญ่ๆเลยไม่มี
ขออวยพรนะคะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ
ครับ
ขอให้ได้นะคะมีโชคมีลาภขอให้การงานเฮงๆนะ
ครับ ครับ
ได้แล้วได้อีกรวยแล้วรวยอีกค่ะ
ครับ ครับ ชาวราศีพิจิกนะครับได้น้อยแต่ได้แน่นะครับจะน้อยจะมากจะเล็กจะใหญ่ก็ขอให้ได้แน่ๆครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกกับทีมงานโหราวิวัฒน์เรานะครับติดต่อได้ตามลิงก์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างได้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะร่วมสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดขอบคุณทางช่อง YouTube นะคะแล้วก็ส่งดาวทางช่อง Facebook ให้เราด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ